สวัสดีค่ะพี่น้อง พบมาพ้อกันอยู่ช่องมานาเฮาอีกคือเก่านะคะ มื้อนี้ช่องมานาเฮา สิพามาชม ดอกไม้นะคะ ดอกหญ้านะคะอยู่มานาเฮานะคะ คือหญ้าขี้กากนะคะ นี่เขาเอิ้นดอกหญ้าขี้กากนะคะค่ะอันนี้ดอกหญ้าขาว ดอกหญ้าขาว ดอกหญ้าหัวงอกค่ะ ภาษาบ้าน อีสานเฮาบ้านเฮาว่าหญ้าหัวงอก อันนี้หญ้าขี้กากนะคะ พี่น้องก็เลย หญ้าขี้กากนี่มันเกิดอยู่ไฮ่นาเหียนาเหียไฮ่นาเหียนี่คือไฮ่บ่เฮ็ดนานะคะบ่ดำนาปล่อยไว้มันก็จะเกิดหญ้าหัวงอกก็หญ้าขี้กากนะคะ อันนี้ก็เลยปล่อยไว้เป็นบ่อปลานะคะ มันก็เลยเกิดหญ้าหัวงอก กับหญ้าขี้กาก ฉันก็เลยจะมาเอาหญ้าขี้กากกับหญ้าหัวงอกนี่ ไว้เป็นดอกไม้ ไว้ประดับนะคะ ค่ะ จะเอาไปตากแห้งไว้เฮ็ดไม้ประดับนะคะเฮ็ดดอกไม้ประดับนะคะ พี่น้องอยากให้พี่น้องมาชมนะคะงามๆหญ้าขี้กากนี่ นะคะ มันจะบานช่วง3 โมงขึ้นไปนะคะ3 โมงขึ้นไปจะเริ่มบาน พอ4 โมงเนี่ยมันจะหุบแล้วนะคะ อันนี้งามบ่คะพี่น้องเหลืองงามเลยนะคะนี่ฉันมีความสุขในการชมดอกไม้นะคะ อยู่มานาเฮานะคะค่ะพี่น้องอยากชมเชิญชวนเลยนะคะ มาเยี่ยมมาถ่ายรูปนะคะ กับ มานาเฮานะคะ สวนหญ้าดอกขี้กากนะคะค่ะ อันนี้กับ ดอกหญ้าขี้กากนะคะ แต่สมัยก่อนพ่อแม่ก็มาใส่ตุ่มหูใส่เสียบใส่หูไว้เป็นตุ่มหูนะคะค่ะ ดอกหญ้าขี้กาก เอามาเสียบหูนะคะ ผู้เฒ่าจะมักเอามาเสียบหูแบบนี้นะคะ ดอกหญ้าขี้กากก็ไม่เฮ็ดตุ่มหูนะคะ ใส่หูนะคะดิฉันเคยตายายเคยเอามาใส่หูให้นะคะค่ะ ก็มาเสียบเห็นดอกไม้งามๆเห็นลูกหลานมากก็เสียบใส่หูใส่ตุ่มหูให้นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ดอกหญ้าย้อนยุคนะคะย้อนยุคนะคะ อยากให้พี่น้องชม อยากให้พี่น้องหูจักว่าหญ้าขี้กากนะคะ มันเกิดขึ้นในหน้าเขานะคะ บางปีเนี่ยมันแรงนะมันก็จะเกิดซับกันกับต้นเขานะคะ อันนี้ทับได้ให้ได้บ่เฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าเฮียนี่ เป็นหน้าเฮียนี่มันก็จะเกิดหลายเป็นพิเศษคือแบบนี้นะคะ อยากให้พี่น้องมาชมนะคะ อยู่มานาเฮานะคะ ค่ะนี่นะคะจะเกี่ยวเลือกเกี่ยวที่มันแห้งก่อนนะคะ ค่ะ เกี่ยวที่มันแห้ง ดอกเหลืองที่ยังบานอยู่กับไว้ให้ท่านผู้ชมชมนะคะ อันนี้คือดอกแห้งแล้วนะคะ ก็จะเอาไปตาก แห้งนะคะ เกี่ยวคือเกี่ยวเข่านี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ เกี่ยวคือเกี่ยวเข่า
เอาดอกแห้งไปเฮ็ดหยังครับ
เอาดอกแห้งจะไปเฮ็ดดอกไม้ค่ะ
ได้ย้อมสีบ่หรือจั่งใด
ไปตากเฮ็ดดอกไม้ ไปย้อมอาจจะเป็นสีขาวสีชมพูนะคะ ค่ะ อันนี้ นะคะ ก็จะเลือกดอกน้อยดอกใหญ่นะคะ ไปตากนะคะ อันนี้คือหญ้าหัวงอกนะคะหญ้าหัวงอก
อย่างหัวงอกสีขาว
ดอกหญ้าหัวงอกสีขาว อันนี้เป็นดอกหญ้าขี้กากนะคะ
ถ้าหากว่าเราเฮ็ดให้มันแห้งนี่มันก็สิแข็งทน
แข็งงามอาจจะพ่น
งาม ปักแจกันเฮ็ดพ่นเป็นสีนั่นสีนี่
ปักจากการเฮ็ดดอกไม้ค่ะเฮ็ดดอกไม้ประดับค่ะ
ตอนนี้มีเต็มหน้าเลย
มีเต็มนะคะ อันนี้คือ หญ้าเขาเอิ้น แต่ว่ามันกินบ่ได้นะคะผักกะแยงปลอมผักกะแยงเบื่อนะคะ อันนี้ก็เอิ้นนะคะ เดี๋ยวมันก็จะออกดอกขึ้นกันนะคะอันนี้ ค่ะ
ถ้าผู้ใดมีศิลปะสามารถเอาดอกหญ้าดอกหัวงอกนี่ไป
ก็จะ
ผลิตเป็นเครื่อง ของชำร่วยอิหยังก็ได้เครื่องประดับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมถ้าผู้ใดอยากมาเอาไปเฮ็ด ดอกไม้มีหัวศิลปะในการประดิษฐ์ประดอยนะคะเฮ็ดดอกไม้ค่ะเชิญชวนเลยนะคะ แต่ก่อนเนี่ย พวกอ้ายก็จะผ้าเฮ็ดธาตุนะคะเฮ็ดจอมธาตุนะคะก็เฮ็ดใส่มือนะคะ โอ้ยดิฉันก็ลืมคือกันนะคะ <laughs> เฮ็ดบันไดลิงนะคะก็จะเฮ็ดเป็นดอกไม้นะคะค่ะ เป็นจะผ้าเฮ็ด ค่ะ เฮ็ดเป็นจอมธาตุเฮ็ด เป็นของประดับ
แต่ว่าตอนนี้ลืมแล้ว
ตอนนี้ลืมนะคะ อันนี้พวกอ้ายผ้าเฮ็ดเล่นเงี้ยน้อยนะคะเฮ็ดดอกไม้แข่งกันนะคะค่ะ
หากว่าท่านใดสนใจต้องการตอนนี้วัสดุเขามีหลายครับ วัตถุดิบเขามีหลาย สามารถเอาไป ผลิต
โทรมาเอาสั่งได้เลยนะคะใจต้องการท่านผู้ชมมีหัวศิลปะในการเฮ็ดดอกไม้นะคะ นี่มันแห้งแล้วนะคะก็จะเกี่ยวแสดงว่าต้นแก่แล้วนะคะ แห้งแล้วนะคะก็เลยจะเอาไป ตาก ท่านผู้ชมผู้ใดต้องการนะคะ สั่งได้เลยนะคะ มีเยอะแยะเลยจะไปเฮ็ดดอกไม้มีหัวประดับ มีหัวประดิษฐ์ประดอยนะคะ ในการที่จะเฮ็ดดอกไม้นะคะ จะเลือกเกี่ยวที่มันแห้งก่อนนะ ท่านผู้ชม ผู้คนก็สิบ่ฮู้จักบ่เคยเห็นนะคะก็อยากให้เบิ่งให้ฮู้นะคะ บ่ค่อยมีแล้วนะคะ หน่อยนักหน่อยนะจะมีนะคะดิฉันก็บ่เห็นนานแล้วนะคะเพิ่งจะเห็นเกิดในปีนี้แหละค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ มานาเฮากับมีแนวเสนอให้ท่านผู้ชมฟังไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม กดติดตาม Subscribe นะคะ ช่องมานาเฮากดกระดิ่งกดแชร์ให้ดิฉันด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ จะได้มีกำลังใจในการที่จะเอา มาเสนอให้พี่น้องชมอีกในมานาเฮานะคะ จะมีกิจกรรมอย่างอื่นอีก ดิฉันก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกนะคะ สวัสดีค่ะ